อรุณสวัสดิ์คุณผู้ชมครับมาพบกันกับรายการ Hello SET Zooom In นะครับทักทายทุกท่านกันเป็นประจำทุกเช้า วันนี้ครับวันเริ่มต้นเดือนธันวาคมนะครับวันที่1ธันวาคม2568ครับอยู่กับผมเฉลิมพรและทีมงานของรายการกันเช่นเคยนะฮะ เดี๋ยวช่วงเช้าวันนี้มาอัปเดตกันตลาดหุ้นต่างประเทศนะครับ อเมริกาในช่วงปลายสัปดาห์ที่แล้วเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็เปิดตลาดเอเชียเช้าวันนี้ การเคลื่อนไหวเป็นยังไงนะครับย้อนไปดูอเมริกากันหน่อยช่วงปลายสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมันอาจจะเหงาๆสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเป็นช่วงวันหยุดเทศกาล Thanksgiving วันพฤหัสบดีเนี่ยตลาดอเมริกาก็ปิดแล้วก็วันศุกร์ก็เปิดแค่ครึ่งวันแต่ดัชนีเนี่ยบวกขึ้นมาได้นะครับอย่างไรก็ตาม ดัชนีที่บวกขึ้นมาในวันศุกร์เนี่ยก็ยังไม่เพียงพอที่จะทำให้เดือน ตุลาพฤศจิกายนที่ผ่านพ้นไปเนี่ยเป็นเดือนที่ปรับตัวขึ้นของตลาดหุ้นสหรัฐโดยเฉพาะดัชนี NASDAQ นะครับ NASDAQ เนี่ยวันศุกร์ที่แล้วขึ้นมาได้ 0.65% S&P 500 บวก 0.54% Dow Jones บวก 0.61% ถ้านับเป็นรายเดือนนะฮะ NASDAQ เนี่ยขึ้นมาก่อนหน้านั้น 7 เดือนติดต่อกันหุ้นเทคโนโลยีบวกมาเรื่อยๆบวกต่อเนื่องเลยนะครับแล้วก็เดือนพฤศจิกายนเริ่มมีการแผ่วบ้างมีจังหวะการปรับตัวย่อลงมาบ้างนะครับถึงแม้ว่าวันศุกร์ที่แล้วจะปิดบวกได้ก็ตามเนี่ยแต่ก็ถือว่าเป็นการหยุดสถิติ การขึ้น 7 เดือนรวดนะครับของดัชนี NASDAQ ไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือเดือนพฤศจิกายนเนี่ยดัชนีติดลบนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับหุ้นก็ยังถือว่าค่อนข้างแข็งแรงสำหรับทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาขณะที่ทางฝั่งยุโรปนะฮะ เยอรมันบวก 0.29% อังกฤษบวก 0.27% ฝรั่งเศสบวก 0.29% แต่ละตลาดก็ขึ้นมาพอๆกันปัจจัยที่ตลาดจับตามองก็ยังคงเป็นเรื่องของเฟดนะครับเดี๋ยวจะประชุมกัน แล้วก็ทราบผลว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยอย่างที่ตลาดคาดหรือเปล่านะครับในวันที่ 10 ธันวาคมนี้ตอนนี้ความเชื่อมั่นของตลาดก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆตัวเลขล่าสุดเนี่ยอยู่สักประมาณ 87% แล้วนะครับจากเครื่องมือ CME Fed Watch 2 ที่สะท้อนว่านักลงทุนมองอย่างไรเรื่องของดอกเบี้ยในการประชุมรอบหน้าเนี่ย 87% มั่นใจว่าลดดอกเบี้ย นะครับในการประชุมรอบสุดท้ายของปีนี้ ขณะเดียวกันข้ามมาทางฝั่งของเอเชีย ตลาดอย่างญี่ปุ่นเนี่ยช่วงเช้าเปิดมาติดลบเยอะเลยนะครับลงมา 1.72% นะครับลงไป 800 กว่าจุดละดัชนีนิกเกอิ225 ก็หลุด 50,000 จุดมาอีกรอบหนึ่งนะครับ วันนี้ญี่ปุ่นถูกกดดันจากเรื่องของตัวเลขเงินเฟ้อครับ <coughs> เงินเฟ้อของญี่ปุ่นนะครับโดยเฉพาะ core inflation เนี่ย ปรากฏว่าเร่งตัวมากกว่าที่ตลาดคาดการณ์กันเอาไว้ ตลาดมองแถวๆตัวเลขสัก 2.7% นะครับประกาศออกมาจริงเกินกว่าคาดไปนิดหน่อยเป็น 2.8% บางคนก็บอกเอ๊ะเงินเฟ้อเกินกว่าเป้าหมายไปนิดเดียวเอ้ยไม่ใช่เกินกว่าเป้าหมายเกินกว่าที่คาดการไว้ไปนิดเดียวเนี่ย ไม่น่าจะส่งผลเยอะหรือเปล่า แต่จริงๆนะครับต้องดูก่อนว่าเป้าหมายเงินเฟ้อของธนาคารกลางญี่ปุ่นมันอยู่แค่ 2% นะครับไม่ว่าจะเป็น 2.7 หรือ 2.8 เนี่ยนะครับมันก็สูงกว่าระดับเป้าหมายเงินเฟ้อของธนาคารกลางเขาค่อนข้างเยอะ ซึ่งมันก็จะส่งผลตามมาครับว่าธนาคารกลางญี่ปุ่นอาจจะจำเป็นต้องขึ้นดอกเบี้ย ตอนนี้ตลาดก็มองว่าในระยะเวลาอันใกล้เนี่ยอาจจะต้องเห็นการขึ้นดอกเบี้ยของธนาคารกลางญี่ปุ่นแล้วเพราะว่า แบงก์ชาติเขาก็อยู่ไม่ไหวถ้าเงินเฟ้อมันเกินกรอบสูงกว่าเป้าหมายนานๆแบบนี้เนี่ยมันก็อาจจะส่งผลต่อชีวิตความเป็นอยู่ประชาชน ถึงแม้ว่าเขาอาจจะยังไม่ได้อยากขึ้นดอกเบี้ยนะครับเพราะว่ามันจะมีผลต่อเรื่องของเศรษฐกิจตอนนี้เศรษฐกิจกำลังมีสัญญาณการเติบโตเขาก็อยากให้มันเติบโตนะครับเพียงแต่ว่าเงินเฟ้อเนี่ยมันเร่งตัวขึ้นมาด้วยก็เลยต้องดูแล2ด้านไปพร้อมๆกัน ขณะที่ทางฝั่งของจีนครับวันนี้ก็ฟื้นตัวได้ค่อนข้างดีนะครับเซี่ยงไฮ้บวก 0.2% ฮั่งเส็งฮ่องกงบวก 0.74% ฮั่งเส็งนี่ขึ้นมาได้เกือบๆ200 จุดเหมือนกันเช้าวันนี้เดี๋ยวก็ตามกันต่อนะฮะว่า ตลาดหุ้นจีนวันนี้จะเป็นยังไงบ้าง ส่วนไทยเมื่อสุดสัปดาห์ที่แล้วเราบวกขึ้นมาได้สักประมาณ 4 จุดนะครับเดี๋ยววันนี้ตามต่อว่า ตลาดเอเชียที่ค่อนข้าง ไม่ค่อยมีทิศทางเท่าไหร่เพราะว่า สุดสัปดาห์ที่แล้วตลาดอเมริกาเงียบเลยนะครับมันก็เลยไม่ค่อยได้มีสัญญาณ ส่งมาทางฝั่งของเอเชียเท่าไหร่เนี่ยมันก็เลยค่อนข้างกระจัดกระจาย มีตลาดบวกตลาดลบนะครับอย่างเกาหลีใต้เช้าวันนี้ก็ลบนิดหน่อยลงไป 0.11% อินโดครับบวก 0.21% ฟิลิปปินส์บวก 0.73% นะครับ ที่มีขึ้นอีกตลาดหนึ่งก็คือเวียดนามนะครับล่าสุดก็บวกอยู่สัก 0.58% แถวนี้นะครับสำหรับดัชนี VN 30 นะครับอันนี้ก็คือภาพความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้น ทั้งฝั่งอเมริกายุโรปนะครับเมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้ว แล้วก็ต่อเนื่องมาที่เอเชียนะครับ ต้นสัปดาห์แล้วก็เป็นต้นเดือนด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้มาลุ้นกันว่าหุ้นไทยจะเป็นยังไงบ้างส่วนพาดหัวข่าวนะครับหลักๆวันนี้ทางฝั่งของ CNBC มองเรื่องเงินเฟ้อของญี่ปุ่น ว่าเป็นปัจจัยส่งผลต่อตลาดหุ้นมากที่สุดนะครับก็อย่างที่ผมนำเรียนคุณผู้ชมไป เงินเฟ้อพื้นฐานนะครับของญี่ปุ่นเนี่ยมันเกินกว่าคาดไปเล็กน้อยแล้วคนก็กังวลกันว่าเอ๊ะแบบนี้เนี่ยธนาคารกลางญี่ปุ่นจะต้องขึ้นดอกเบี้ยหรือเปล่านะครับวันนี้ก็เลยเป็นข่าวใหญ่สุดที่ตลาดให้น้ำหนักกันเพราะว่าทางฝั่งอเมริกาก็เป็นวันหยุดมันก็เลยไม่ค่อยมีข่าวอะไรจากทางฝั่งอเมริกามาส่งสัญญาณ ต่อเอเชียมากนักนะครับ แล้วก็ต่อจากเรื่องของเงินเฟ้อญี่ปุ่นคนก็จับตามองต่อครับที่อีกหนึ่งตัวเลขก็คือตัวเลขภาคการผลิตของทางฝั่งจีนเดี๋ยวรอดูตัวเลขกันอยู่นะครับว่าจีนเนี่ยทิศทางของเศรษฐกิจจะเป็นยังไงบ้างช่วงนี้ก็มีการประกาศตัวเลขออกมาเรื่อยๆนะครับแต่ที่เด่นๆเนี่ยก็มีเงินเฟ้อของญี่ปุ่น นอกเหนือจากนั้นนะครับก็มีพวกเรื่องของภาคการผลิตที่เขาตามกันอยู่นะครับมีเรื่องของยอดการส่งออกอย่างเกาหลีใต้ก็ประกาศยอดการส่งออกเดือนตุลาคมก็ออกมาดีกว่าที่คาดการณ์กันเอาไว้นะครับมีการส่งออกพวกสินค้าอิเล็กทรอนิกส์นะครับแล้วก็รถยนต์ไฟฟ้าแบบนี้หลายประเทศก็ ยังพอประคับประคองเศรษฐกิจได้นะครับถือว่าเป็นต้นสัปดาห์ที่ยังไม่ได้มีข่าวร้ายอะไรเข้ามากระทบมากนักนะครับเดี๋ยวรอดูตลาดหุ้นไทยช่วง 10 โมงกันอีกที ขณะที่วันนี้ครับ ทีมงานเราเตรียมเนื้อหาหลายเรื่องเลยนะครับว่ามีอะไรให้คุณผู้ชมได้ติดตามบ้างกับรายการ SET Navigator ซึ่งเราจะมาพบกับคุณผู้ชมในช่วงเวลา 10 โมงนะครับแต่ไปดู Highlight กันก่อนทั้งฝั่งศูนย์วิจัยกสิกรไทยนะครับวันนี้ออกมาให้ 3 เรื่องนะครับ3ปัจจัยสำคัญว่าสัปดาห์นี้ต้องตามเรื่องอะไรบ้าง เดี๋ยวก็มาสรุปกัน ส่วนก.ล.ต.นะครับได้มีการตรวจสอบ 7 บริษัทในตลาดหลักทรัพย์ประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของการครอบงำกิจการจะเป็นบริษัทไหนมีนัยยะอะไรมีประเด็นอะไรนะครับเดี๋ยวมาว่ากัน Thai Market Insight ก็เช่นเคยอัปเดตกับนักวิเคราะห์นะครับมีประเด็นเรื่องของเศรษฐกิจการเมืองการลงทุนนะครับ มาพูดคุยกันแล้วก็ Winning Playbook นะครับอัปเดตหุ้นไทยประจำสัปดาห์ว่ามีปัจจัยเสี่ยงมีเรื่องอะไรให้ต้องติดตามมีเรื่องอะไรจะเป็นโอกาสบ้างนะครับ แล้วก็เดี๋ยววันนี้มาคุยกันอีกหนึ่งเรื่องเรื่องของอินเดียบ้างนะครับจริงๆคนไทยก็อาจจะมีไปลงทุนในอินเดียอยู่บ้าง ไม่ได้เยอะเท่ากับอเมริกาไม่ได้เยอะเท่ากับจีนหรือว่าเวียดนามนะครับแต่ก็มีเงินบางส่วนที่ไปลงทุนในอินเดียเดี๋ยวมาอัปเดตกันสักหน่อยว่าปีหน้านะครับทั้งตลาดหุ้นตลาดบอนด์ในอินเดียแนวโน้มจะเป็นยังไงบ้างทั้งหมดนี้ครับกลับมาติดตามกันได้กับ SET Navigator นะครับกลับมาพบกับผมและทีมงานในช่วงเวลา 10 โมงนะครับหลังจากที่ตลาดหุ้นไทยเปิดครับ